คณะทำงานเฉพาะกิจแก้ไขปัญหาน้ำท่วมของวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ก็ร่วมกับองค์กรฝ่าวิกฤตน้ำท่วมกว่า สิบ องค์กรนะครับได้มีการพูดคุยเสวนากันเรื่องบทเรียนจากน้ำท่วมประเทศไทยควรบริหารจัดการอย่างไร ซึ่งการพูดคุยกันในวันนี้ได้มีการนำประเด็นเรื่องกฎหมายขึ้นมาเป็นประเด็นนะครับเพื่อหาทางจัดการน้ำในระยะยาวติดตามรายงานจากทีมนักข่าวพลเมืองครับ
หัวข้อกฎหมายนโยบาย และข้อเสนอในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม ถูกนำขึ้นมาพูดคุยโดยนักวิชาการ และผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการน้ำ เพื่อแก้ไขปัญหาระยะยาวหลังจากประเทศไทยต้องประสบปัญหาน้ำท่วมใหญ่ในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งนักวิชาการผู้เข้าร่วมเสวนาเห็นสอดคล้องกันว่า ส่วนหนึ่งเกิดจากการไม่บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง
เราเนี่ยไปมีผังเมืองเนี่ยตามหลัง นะครับแต่แต่ว่าผังเมืองของเราเนี่ยผมเท่าเท่าที่ทราบเนี่ยผังเมืองเขามีอยู่แล้วเป็นครอบคลุมลักษณะที่คล้ายๆว่าที่นี่เป็นอุตสาหกรรมที่นี่เป็นเกษตรกรรมที่นี่เป็นที่พักอาศัยอะไรเนี่ยมีแบบคร่าวๆ แต่ก็ ไม่ได้มีการ บังคับกันอย่างจริงจังอันนี้อันนี้อันนี้ด้วยเหตุผล ไม่ไม่ทราบว่าทำไมไม่มีการบังคับกันอย่างจริงจัง สามารถที่จะไปใช้ประโยชน์ที่มันขัดกับ ผังเมืองได้
ร่างพระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำที่เคยพูดคุยกันตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่วงเสวนานี้ให้ความสำคัญ โดยเป้าหมายหลักของร่างพระราชบัญญัติคือ ภายในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเทศไทยต้องมีน้ำใช้อย่างเพียงพอและมีคุณภาพ โดยมีระบบการบริหารจัดการองค์กร และการมีส่วนร่วมในทุกระดับ ซึ่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ยุทธนา มหัจฉริยะวงศ์ คณะกรรมการสาขาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อม วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย เห็นว่าเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับการจัดการน้ำอย่างเป็นระบบในอนาคต
นี่มีผลบังคับใช้ให้ได้นะครับแล้วก็การดำเนินการต่างๆด้วย พรบข้อดีนะครับ จริงๆถ้ามองมันก็มองถึง ตั้งแต่เริ่มต้นคือ เอ่อเรื่องของการผังเมืองผมว่าที่วันนี้คุยกันมากนะครับเรื่องผังเมืองผมว่าตัวเริ่มต้นคือผังเมืองจะต้อง เอ่อมีการออกผังเมืองให้ได้นะครับ ออกผังเมืองก่อน มีกำหนดนโยบายเสร็จแล้วก็มีการวางผังเมืองว่าควรจะเป็นยังไงบ้างตรงไหนเป็นโซนที่อยู่อาศัยตรงไหนเป็นโซนเกษตรกรรม อุตสาหกรรมหรือที่อยู่อาศัยพวกนี้ต้องต้องต้องแยกออกมา ซึ่งตัวนี้ทำให้การบริหารจัดการจะดีกว่า ไม่ใช่เป็นเป็นเดิมที่เรามีเป็นที่ว่างเป็นที่นาเป็นต่างๆ แล้วไปสร้างอุตสาหกรรมขึ้นมาอะไรพวกนี้นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้น
ก็จะมีประเด็นตามหัวข้อนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องน้ำในประเทศไทยนะครับโครงสร้างการจัดการน้ำในที่นี้กำลัง
สำหรับร่างพระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำ มีการกำหนดนโยบายน้ำแห่งชาติโดยให้มีองค์กรเพื่อบริหารจัดการน้ำทั้งในระดับชาติระดับลุ่มแม่น้ำและท้องถิ่น
อาจจะยกไปครั้งต่อไปที่เราสำนักงานที่เรามีต่างประเทศไม่ใช่แค่ในวันนี้แล้วก็
เน้นการจัดสรรน้ำที่เหมาะสมและเป็นธรรม
ถ้าจะพูดถึงเป็นคลิปที่ให้คนทั่วไปก็สามารถเข้า
สำหรับการใช้น้ำภาคต่างๆ กำหนดทิศทางที่ชัดเจนในการจัดหาน้ำและพัฒนาแหล่งน้ำ บรรจุหลักสูตรความรู้เรื่องน้ำในทุกระดับการศึกษา เร่งรัดให้มีการวางแผนการบรรเทาและแก้ไขปัญหาอุทกภัย และสนับสนุนงบประมาณสำหรับแผนปฏิบัติการตามนโยบาย
จริงก็มีคณะกรรมการเยอะแยะนะครับที่ที่ได้ได้ได้ฟังวันนี้นะฮะก็คือมีหลายคณะอะไรต่างๆแล้วก็พยายามผลักดันเรื่องพรบนี้แหละที่จะให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นจริงๆเราคิดกันมาแล้วตั้งแต่เรื่องว่าไอ้น้ำท่วมเคยเกิดมาตั้งหลายหลายครั้ง เราทำไงถึงจะมีการป้องกันและแก้ไขถ้าเกิดปัญหานะครับนี่ก็เป็นเป็นส่วนที่ดีที่เราได้คุยกันวันนี้นะครับเป็นเป็นข้อมูลที่ได้เยอะทีเดียวครับ
เราน้ำมาคราวนี้เนี่ย เราสามารถใช้มาเป็นบทเรียนได้อันแรกก็คือว่าการให้งบประมาณ หรือการดำเนินการต่างๆเนี่ยนะครับ มันควรจะต้องมีบูรณาการมากกว่านี้อย่างเช่น ใกล้ๆกรุงเทพมหานครเนี่ยกรุงเทพมหานครก็จะมีแนวพนังกั้นน้ำดีที่สุดแต่ถ้าเราข้ามไป จังหวัดใกล้เคียงติดกันเนี่ยอย่างนครปฐมเมืองนนท์อะไรเนี่ยนะครับจังหวัดนนทบุรีหรือปทุมธานีอะไรเนี่ย มันก็จะเป็นคนละส่วนแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องต่อเนื่องกันน้ำมันมันมันไม่มันไม่มันมันไม่แยกแยะไว้นี่พระนครไอ้นี่ปทุมธานีไอ้นี่นนทบุรีนะครับ
ผังเมืองยังข้างปีสองสิบแปดเลย
การพูดคุยครั้งนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งของการร่วมระดมความคิดเห็นเพื่อหาหนทางแก้ปัญหาน้ำอย่างยั่งยืน
ผมว่าไม่ได้
ซึ่งไม่ใช่เพียงรองรับสถานการณ์ภัยพิบัติเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการใช้น้ำในภาวะปกติด้วย
เรื่องผังเมืองกำกับว่าเป็นโซนน้ำท่วม
ทีมข่าวพลเมืองไทย พี บี เอส
นิคมอุตสาหกรรมไม่มีบอกไว้เลยเขาก็สร้างกันตามสบาย
รายงาน